วันนี้ผม จะมาอัปเดตรอบสุดท้ายนะครับผมสำหรับท่านใดที่ ใครเร็วใครได้นะครับ กับคันนี้ตอนรับสงกรานต์นะครับ เป็นรถตีเทิร์นนะฮะ วันนี้ผมลดราคาขายราคาทุนเลย ราคาต้นทุนมาเลยนะครับ มามาชมกันนะครับ นี่นะครับเป็นรถโตโยต้าโคโรล่าอัลติสนะครับผมราคาทุนเลยนะฮะหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ใครเร็วใครได้เอาไปเลยนะครับขายราคาทุนเลยนะครับ อ่าคันนี้ราคาทุนเลยนะครับ ราคาทุนมาเลยนะครับ ก็เอาให้พี่น้องไปใช้ในสงกรานต์แล้วกัน คันนี้ก็คือเป็นน้ำมันผมส่วนแก๊สผมจะถอดออกเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าซื้อไปจะโอนไม่ได้นะเพราะว่ารถมันติดแก๊ส คือติดแก๊สเขาไม่ได้ลงเล่มหรอกแต่ทีเนี้ย คือเราคนเราต้องโอนอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เห็นเขาจะไม่ให้ผ่าน เดี๋ยวแก๊สผมจะเอาออกเลยนะครับ นี่นะครับมาชมกันเลยนะครับ ก็หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับใครเร็วใครได้นะครับผม โคโรล่าอัลติส หนึ่งจุดหก จี นะครับ กุญแจน่าจะล็อกอยู่แล้วคันนี้ นะมาเลยนะครับมาชมกันนะครับ ครับผมก็ ขายราคาทุนกันเลยนะครับผม สภาพดีนะครับอ่ะใช้เอดมินให้ดูอีกรอบ เราลงไปหลายคลิปแล้วนะครับอีกรอบก็เลยกันนะครับสำหรับภายใน เบาะข้างในนี่จะเป็นเบาะสีครีมนะครับอันนี้คือทับหุ้มทับไว้เฉยๆนะครับผมข้างในจะเป็นสีครีมเหมือนไอตัวตัวพักมือตัวนั้นเห็นไหม ตัวเก๊ะเอกสารอ่ะเออจะเหมือนตัวนั้นเลย นะครับคือฉีกออกข้างในจะเป็นสีนั้นเลยนะครับผมหอมกุลเลยใหม่ๆเลยนะครับผม ก็เอาไปราคาหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทก็แล้วกันนะครับใครเร็วใครได้ราคาทุนนะครับผมนะ แต่ก่อนไม่ลดนะวันนี้ลดให้เลยนะครับเอาราคาทุนไปเพราะต้อนรับสงกรานต์นะครับ ไม่มีอีกแล้วบอกเลยสภาพนี้ไม่มีอีกแล้วหาไม่มีนะครับผม ที่เป็น สองพันสิบสี่โฉมหน้าสองพันสิบเจ็ดอันนี้เขาแต่งให้เรียบร้อย นะครับเขาแต่งให้เรียบร้อยอ่ะพี่น้องให้ดูด้านหน้าเลย นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเครื่องเดิมไม่เคยแกะ ย้ำเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่นี่ไม่ไม่รู้ว่ากอมาหรือไม่กอมา แสนแปดหมื่นกิโล หน้าเดิมหลังเดิมคันนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะย้ำไว้ก่อน อ่าที่ไม่มีแผ่นป้ายเพราะว่าเป็นแผ่นป้ายประมูลเจ้าของเขาขอไว้นะครับ ก็ รถสีก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสวยช่วงล่างแน่นเกียร์ดี นะครับราคานี้ไม่ได้ส่งให้นะมารับเองเลยหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทถ้าไปส่งก็มีราคาที่เพิ่มนะครับ เพราะราคานี้ลดให้แล้วเอาราคาทุนเลยราคาทุนมาเลยนะครับ นะฮะ ไม่มีขายขาดทุนเอาราคาทุนพอนะครับผมราคานี้ถ้าไม่ได้ขายเอาไว้ใช้เลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท มาดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเครื่องพันหกนะครับผม ตอนนี้มีแก๊สอยู่ผมจะถอดออกเพราะว่าเจ้าของมันติดแก๊สมาไม่ลงเล่มเดี๋ยวเวลาไปโอนมันจะโอนยาก นะครับจะถอดให้เลยนะครับ ก็ มาเลยนะฮะ add ไลน์ผมมาเลยที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ